ฮัลโหล สวัสดีค่ะหลวงพี่ หลวงพี่จำได้ไหมคะ วันนั้นที่ในรถ ค่ะ จำได้นะคะ คือว่าหลวงพี่หยิบย่ามหนูไปค่ะ คือพอดีย่ามหนูกับย่ามหลวงพี่มันคล้ายกันนะคะ ใช่ค่ะสีชมพูค่ะ หลวงพี่หยิบไป แต่ว่าในย่ามของหนูนะคะ หลวงพี่ มันมีซัมซุงฮีโร่อยู่ค่ะ แต่ว่าในย่ามของหลวงพี่มันมี iPhone หนูใช้ไม่เป็นค่ะ หนูไม่ชอบระบบสัมผัส หนูชอบระบบทิ่มมากกว่านะคะ หลวงพี่ค่ะ ค่ะ เพราะทิ่มมันมันกว่า สัมผัสมันไม่ค่อยมันนะคะ มันเล้าลม ใช่ค่ะ หลวงพี่ช่วยส่งมาคืนหนูได้ไหมนะคะ เพราะว่าหนูชอบเครื่องนั้นมากค่ะซัมซุงฮีโร่นะคะ หลวงพี่ หลวงพี่อย่าลืมนะคะ เอามาคืนหนูด้วย หรือไม่ถ้าหลวงพี่ไม่คืนก็ได้นะคะ แต่ว่าหลวงพี่ต้องโอนมาสัก20,000ค่ะ ใช่ค่ะหลวงพี่ หนูจะได้ไปซื้อเครื่องใหม่สัก100 เครื่องเลยค่ะ เพราะว่ามันจะหมดยุคแล้ว หนูต้องซื้อเก็บไว้นะคะ หลวงพี่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะหลวงพี่ค่ะ หลวงพี่โอนมาก็ได้นะคะ ค่ะ หนูจะรอ ใช่ค่ะ ถ้าหลวงพี่ไม่โอนมานี่หนูจะประจานนะคะ เพราะหนูใช้ไม่เป็นค่ะไอโฟนหลวงพี่อ่ะ ใช่ หนูชอบระบบทิ่มมากกว่า มันมันกว่าค่ะ ใช่ค่ะหลวงพี่ค่ะ หนูประจานจริงๆนะคะ หลวงพี่ หลวงพี่อย่าลืมนะคะ หลวงพี่ส่งมาด้วย ใช่ค่ะ หลวงพี่อยู่สบาย เดี๋ยวพี่หลวงพี่จะลำบากนะคะ หลวงพี่อย่าลืมนะคะฝากไว้แค่นี้นะคะ หลวงพี่ค่ะ ใช่ หลวงพี่อยู่สบาย หลวงพี่ก็อยู่ แต่ว่าถ้าหลวงพี่ทำให้หนูลำบากใจนี่หลวงพี่ก็รู้ว่าหนูเป็นอะไรใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ หนูจะรอนะคะ หลวงพี่ค่ะ ค่ะ ใช่ หนูไม่ใช้อะค่ะไอโฟนหลวงพี่หนูจะใช้ของหนูค่ะ แค่นี้นะคะ หลวงพี่ค่ะ ค่ะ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 อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ หลวงพี่ หลวงพี่ หลวงพี่ทิมใช่ไหมคะ ค่ะ หลวงพี่ทิม หลวงพี่ทิมฮาริกาโตะนะคะ อย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ หลวงพี่ทิม ค่ะค่ะ